สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดี มื้อนี้อากาศบ่แจ่มใสปานใดแต่ว่ามีลมมีมีเมฆ มีเมฆ เอา พี่ดาวมาเล่นเฮ็ดเออพี่ดาวเฮ็ดหยังน้อนั่นเนาะพี่ดาวพี่ดาวโชว์แล้วครับโชว์แล้วครับ มิ่งก็อยากออกครับ อืมอืมพุ่นอืมอืมอืม มิ่งอยากออกครับ แต่ว่าออกบ่ได้อีพ่อยังบ่ทันได้มาเอาออกครับผมโอ้โห โอ้โห หักซะเนาะ โอ้โห หักซะเนาะดังเกาะบักหนึ่งว่ามันหักละเต้ อืม อืม โอ้คือหันหลังให้เนาะบัดนี้เนาะ หันหลังให้จั่งใดเนาะนี่เนาะ ครับผม หันหลังให้เฮ็ดหยัง อืม เอ้ยหันหลังให้ อืออือ โอ้ยหนาวเมาเนาะ ตื่นขึ้นมาก็มายืนงงยืนงงยืนงง เออ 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 อืม อืม ไปแล้วคุณ ไปแล้วผม ผมสิออกครับผมสิออก ผมจะออกครับผมจะออกคุณ ออกบ่ได้ดอกครับ อีพ่อยังบ่ทันได้เอาออกครับผม ยืนงงอยู่นี่ก่อน <laughs> แหนมตุ่มไว้แหนมตุ่มโอ๊ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหมาแล้วมาแล้วพี่ดาวมาแล้ว <laughs> โอ้ อ่านี่ยืนงงอยู่นี่ ยืนงงยืนงงไปแล้ว เออ พ่อใหญ่พริกก็ยังเฮ็ดงานบ้านอยู่ <laughs> ทำงานบ้านอยู่ทำงานบ้านอยู่คุณตาพริกไปละบัดนี้ อ้าว อ้าวอ้าวเฮ็ดหยัง ออกเสียงแล้วเฮ็ดหยัง เอาหุ่นเอาเอา เอาเอาเฮ็ดหยังนั่นสิสักไล่พ่อใหญ่พริกบ่นั่น โอ้สิดังไฟ <laughs> สิดังไฟสิดังไฟ บ่มีดอกบ่ได้ดังทางนั้น ผมเป็นคนดังติผมมันฮะ เอ้าเออผมเป็นคนดังเหรอคุณอู้ มิ่งเอ้ยยังบ่ทันได้เศร้าง่วงเศร้าสะลึมสะลืออยู่ หันหน้าหันหลังงอกซ้ายงอกขวายืนงงบาดนี่ยืน สงสัยสิเข้าเต้าอยากเข้าเต้าเขา เอาขอขอครับขอแม่ครับผมขอเข้าเต้าหน่อยครับ ผมตื่นขึ้นมาผมยืนงงอยู่ครับผมบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอีหยังครับ <laughs> แหนมตุ้ม แหนมตุ้มเอ้ยโอ้ย โอ้ นี่หลุมอีก มายืนงงอยู่นี่อีก ยืนงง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  <laughs> ผมมายืนงงครับแล้วผมจะทำอะไรครับ มา เอา สิจกอีกแล้วได้ปะนี้อย่าจกไปหลายอย่าจกไปเลิกไปลึก บ่นี่ดอกบ่ได้คือเก่าแล้วบ่มีการ ดิน หลุบลงอีกดอกเพราะว่าที่นี่ คือที่ไหน <laughs> ที่นี่ ที่นี่ดินบ่แม่นดินคือตอนตรงนั้นเด้อ ตรงนี้ดินเราเอามา ถมแล้วก็ ในห้างดีแล้วก็มิ่งย่างเล่นแน่นอยู่ แน่นอยู่ครับแน่นอยู่ครับ อืม อืมเบิ่งเพิ่น เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่น <laughs> เอาครับผมครับผมเอาครับผมครับผม นั่นบ่เอาเด้อ บ่เอาเด้อ เอา บ่เอา บ่เอา คันง่าแล้ว <laughs> อุ้ย เออ พี่ไก่ปลุกตั้งโดนตั้งดีน้องไก่ปลุกตั้งโดนก็บ่ตื่น พู้นน่ะ พู้นน่ะ เอ้ย ฮับปึ๊บ เกาเบิ่ง โอ้ยมันต้องถึกน้ำล้างหน้าซะแล้วอาบน้ำให้จั่งสิรู้สึกโตแล้ววะนี่ฮะ สะลึมสะลืออยู่นี่ อืมปื้อ ไงครับไงทวนทวน ไงทวนทวนพุ่น ผมอยากออกครับผมอยากออก จะออกไปไหนครับ มิ่งเขาก็สิมานอนอยู่นี่ล่ะนี่ค่ะนี่นี่ ที่นอนเขานี่ก็คือ กองไฟพ่อใหญ่พริก ควนทั่ว บ่ทันได้เอาน้ำมาหมอดอยู่ นี่ครับต้นกล้วยต้น ต้นไผ่กอไผ่คุณตา ปลูกไว้ ปีนี้บ่ทันได้สับกินดอก ให้เพิ่นเกิดได้หลายก่อนให้เพิ่นก่อใหญ่ๆ จั่งสิพาแม่แม่ เอฟ ซี ลุยเลย ลุยเลย กอไผ่แล้วก็พวกแม่วัน ฝากมาให้หลายกออยู่ ก็สิรดน้ำ พยายามให้เกิด หลายๆ ต้นกล้วย อันนี้กล้วยไข่ ต้นนี้ต้นกล้วยไข่ อันนั้นต้นกล้วย น้ำว้า นี่ต้นกล้วยอันเขียว กล้วยเขียว กอไผ่ เออมีหลายต้นอยู่กอมีหลายกออยู่ก็แม่แม่วันก็ฝากมาให้ก็หลายหลายกอปลูกได้หลายกออยู่ แม่วันก็พลาดเลยเมื่อวาน ก็สิลืมฮอด เพิ่นว่าสิมาเก็บพริกลืมฮอดต้นพริกป่าพริกอีก แม่ศรีก็ลืมคือกันบ่ได้พาแม่วัน มาหาเก็บพริกแม่แตนพร้อม พริกแดงแล้วก็หล่น บ่มีคนเก็บ ก็ถ้าเป็นพวกแม่อันเพิ่นว่ามาเก็บ ให้คันว่ามันสุกหลายแม่อันมาเก็บไปตำส้ม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ ก็ขอขอบคุณแม่ๆนะครับ ที่มาเยี่ยมผมนะครับแม่หนึ่งแม่วัน แม่แตนแล้วก็ ทีมงาน แม่หนึ่ง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองนะคะแม่แม่ทุกแม่ก็ เข้ามาแล้วมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอจบคลิปน่ารักไปเพียงเท่านี้นะครับแม่ๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ